สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ท่านรองโฆษกรัฐบาลอัปเดตข่าวโครงการต่างๆ สวัสดิการของรัฐ โดยรายการรัฐบาลเล่าเรื่อง รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นสามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ
คุยเรื่องแรกในวันนี้ขอเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะ เมื่อวานการประชุมสบคมีการเตรียมตัวในเรื่องของการเปิดเทอมที่จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ในส่วนของสถานศึกษานั้นก็ขอให้ยึดหลักมาตรการเดิมค่ะที่เคยได้ปฏิบัติกันมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระยะห่างการจัดห้องเรียน ไม่ให้แออัดเป็นห่วงก็ช่วงตอนทานข้าวนี่แหละค่ะ เพราะว่าเด็กๆต้องถอดหน้ากาก อันนี้สถานศึกษาต่างๆก็เตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้ว แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องการฉีดวัคซีนค่ะ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงของการฉีดเข็มกระตุ้นก็คือเข็ม 3 นั่นเอง ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะร่วมกับกระทรวงศึกษาค่ะ เริ่มการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 ให้ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้แล้วล่ะค่ะ ก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 31 พฤษภาคม ในการฉีดเข็มกระตุ้นให้กับเด็กนักเรียนนะคะ อายุ 12 ถึง 17 ปี กลุ่มนี้ย้ำว่าเข็มกระตุ้นจะฉีดเพียงแค่ครึ่งโดสของผู้ใหญ่เท่านั้นค่ะ แต่หากว่าผู้ปกครองคิดว่าอยากจะให้เด็กได้รับเข็มกระตุ้นครบโดสก็สามารถไปรับเพิ่มได้นะคะ ที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน และสำหรับเด็กๆที่อยู่นอกระบบการศึกษา ก็สามารถเข้าไปรับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้เช่นกันนะคะ ที่สถานพยาบาลก็จะรีบดำเนินการให้ทันทีต้องขอย้ำว่าอยากจะให้ผู้ปกครองพาลูกหลานไปฉีดเข็มกระตุ้นนะคะ เพราะว่าสถานการณ์การติดเชื้อถ้าเทียบกับเดือนเมษายนปีที่แล้วกับเดือนมกราคมปีนี้ เด็กที่ติดเชื้อในช่วงเดือนมกราคมของปีนี้นะคะ เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าทีเดียวค่ะ ปีที่แล้วมีแค่ 37,000 กว่าคนเท่านั้น แต่ว่ามกราคมนี้มี 76,000 กว่าคนแล้ว และที่น่ากังวลก็คือในช่วงระลอกเดือนมกราคมของปีนี้ค่ะ พบว่าเด็กที่อายุน้อยกว่า 5 ปีเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยคิดเป็น 50% ของเด็กที่เสียชีวิตทั้งหมด และที่น่าเป็นห่วงนะคะ อย่างในช่วงระลอกเดือนมกราคม เด็กที่ป่วยด้วยโควิดแล้วเสียชีวิต พบว่าครึ่งหนึ่งเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่า 5 ปี เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ยังไม่มีวัคซีนที่จะฉีดให้ ทางออกที่ดีที่สุดก็คือผู้ปกครองไปรับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น เพื่อที่จะได้ลดการนำเชื้อมาสู่ลูกหลานค่ะส่วนเด็กอายุ 5-7 ปีก็ต้องไปรับการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันค่ะ ในภาพรวมเด็กส่วนใหญ่มากกว่า 90% เมื่อติดเชื้อโควิดแล้วไม่มีอาการรุนแรงก็สามารถรับการรักษาอยู่ใน รูปแบบของ Home Isolation ก็ได้ Community Isolation ก็ได้ดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ โดยเน้นให้ความรู้กับผู้ปกครองค่ะว่าจะต้องดูแลเด็กในเบื้องต้นอย่างไรบ้าง แต่ถ้ากรณีเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 5 ปี และมีโรคประจำตัวร่วมด้วยระบบสาธารณสุขก็จะจัดระบบเรียกว่าจะให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็วค่ะ จากเรื่องของเด็กมาสู่ผู้ประกันตนค่ะ ผู้ประกันตนถ้าติดโควิดนะคะสำนักงานประกันสังคมเขามีการจ่ายเงินทดแทนในการขาดรายได้ให้ ย้ำกันอีกทีค่ะ ทุกมาตราเลยนะคะม33ม39 แล้วก็ม40 อย่างม33 ถ้าลาป่วย 30 วันแรก ท่านจะได้ค่าจ้างจากนายจ้างในวันที่ 31 เป็นต้นไป สามารถขอรับเงินทดแทนได้ 50% ของค่าจ้างสูงสุด 15,000 บาทค่ะ ส่วนม39 ที่ทำงานอิสระ แต่ว่าเคยอยู่ในระบบประกันสังคมมาก่อน แล้วก็จ่ายต่อก็จะรับเงินทดแทน 50% โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างอยู่ที่จำนวน 4,800 บาท ก็คือท่านก็จะได้รับเงินทดแทนอยู่ที่ 2,400 บาทนั่นเองมาตรา 40 สำหรับคนที่มีอาชีพอิสระก็จะได้รับเงินทดแทนวันละ 300 บาท กรณีรักษาในโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม Hospital ก็ได้ด้วยนะคะ ได้รับวันละ 200 บาท กรณีที่แพทย์ให้รักษาตัวที่บ้าน 3 วันขึ้นไป ครั้งละ 50 บาท เฉพาะคนที่ประกันตนม40 สิ่งที่ต้องทำนะคะ ผู้ประกันตนนำใบรับรองแพทย์ไปที่สำนักงานประกันสังคม หรือจะสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1506 เรื่องต่อมาคือกลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจน ซึ่งปกติก็ได้รับการจ่ายเงินสงเคราะห์อยู่นะคะ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ 100 บาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ 50 บาทต่อเดือน แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมามีการค้างจ่ายอยู่ 10 เดือน จากนี้ไปจะได้รับแล้วนะคะ ก็จะทยอยจ่ายเป็นงวดๆค่ะส่วนที่ค้างอยู่ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ 65 5 เดือน เดี๋ยวทางรัฐบาลจะโอนเงินสงเคราะห์ตรงนี้ให้ในวันที่ 23 เมษายนนี้ค่ะ งวดที่ 2 ที่จะต้องได้รับในเดือนมีนาคม 65 ก็จะโอนให้ในวันที่ 15 พฤษภาคม งวดเดือนเมษาก็จะโอนไปให้ในวันที่ 15 มิถุนายนส่วนงวดพฤษภาคมมิถุนายนก็จะทยอยโอนให้ในเดือนถัดไป เรียกว่าโอนให้ช้าหน่อย แต่ว่าได้ครบแน่นอนค่ะ มาคุยเรื่องข้าวเหนียวมะม่วงกันบ้างค่ะ หลังจากที่ศิลปินของไทยนะคะ ได้ไปแสดงผลงานในเวทีต่างประเทศ แล้วก็ทานข้าวเหนียวมะม่วงด้วย หลังจากนั้นก็กระแสข้าวเหนียวมะม่วงดังระเบิดอีกครั้ง แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นฤดูมะม่วงอยู่แล้ว มาดูตัวเลขการส่งออกข้าวเหนียวและส่งออกมะม่วงกันบ้างดีกว่าค่ะ กระทรวงพาณิชย์รายงานว่าการส่งออกข้าวเหนียวในปี 64 มีปริมาณมากถึง 150,000 ตัน คิดเป็นมูลค่า 3,000 ล้านบาท แล้วสำหรับปีนี้แค่ช่วงต้นปีมกราคมกุมภาพันธ์ส่งออกไปแล้ว 29,000 ตัน มูลค่า 594 ล้านบาท เพิ่มขึ้นเกือบ 11% นะคะ ถ้าเทียบกับช่วงมกราคมกุมภาพันธ์ของปีที่แล้ว ประเทศที่เขาชอบทานข้าวเหนียวก็คือจีน สหรัฐอเมริกา ลาว เวียดนาม และญี่ปุ่น ส่วนการส่งออกมะม่วงสดปีที่แล้วส่งออกมะม่วงรวม 4,440 ล้านบาทค่ะ แบ่งเป็นมะม่วงสด 29,034 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 50% ถ้าเทียบกับปี 63 และมะม่วงกระป๋องส่งออกมูลค่า 1,505 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 21% ถ้าเทียบกับปี 2563สำหรับตลาดที่ชอบมะม่วงของไทยนะคะ ได้แก่มาเลเซีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เมียนมา ลาว สิงคโปร์ รัสเซีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และก็จีนค่ะ แต่ถ้าจะให้ชาวต่างชาติรู้จักข้าวเหนียวมะม่วง เราก็จะต้องไปสอนเขามูลข้าวเหนียวด้วยนะคะ เพราะเพียงแค่ข้าวเหนียวกับมะม่วง มันยังไม่เป็นข้าวเหนียวมะม่วง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วค่ะ เพราะเรื่องของอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลต้องการส่งเสริมให้เป็นสินค้าส่งออกทางวัฒนธรรม 5 หมวดสินค้าวัฒนธรรมที่อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ของรัฐบาลนะคะ 1. อาหาร 2. ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ 3. การออกแบบแฟชั่น 4. ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทย และ 5. เทศกาลประเพณีไทยค่ะ เรื่องฝากเตือนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาดิฉันเชื่อว่าหลายท่านคงได้รับ SMS หรือว่าโทรศัพท์จากพวกมิจฉาชีพเป็นแก๊ง call center โทรมาให้โอนเงินไปยังบัญชีนู้นบัญชีนี้นะคะ ก็ต้องย้ำว่าอย่าโอน ตอนนี้มีปัญหาใหม่ค่ะ เพราะว่าบัญชีที่เขามาบอกให้เราโอนเงินไป เขามีการจ้างคนให้ไปเปิดบัญชี แล้วก็รับเงินจากการกระทำมิจฉาชีพอันนี้ เตือนท่านผู้ฟังนะคะใครมาจ้างให้ไปเปิดบัญชีอย่านะคะ มันได้มีกรณีหนึ่งเกิดขึ้น คือไปรับจ้างเปิดบัญชี เขามาหลอกว่าจะให้ค่าจ้าง 1,700 บาท แต่เอาเข้าจริงจ่ายแค่ 500 บาท และเมื่อไปเปิดบัญชีแล้วก็มีเงินไหลโอนเข้ามามากมาย เพราะว่าแก๊ง call center เนี่ยก็ไปหลอกให้คนโอนเงิน เพียง 3 วันเนี่ยมีเจ้าทุกข์มาแจ้งความกับคุณผู้หญิงคนนี้ที่ไปรับจ้างเปิดบัญชี 89 รายค่ะ ซึ่งผู้ที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีนี้ก็เลยต้องตกเป็นแพะนะคะ ต้องหนีหัวซุกหัวซุน ถูกดำเนินคดีติดคุก ต้องขายทรัพย์สินเป็นหนี้หลักล้าน แล้วก็ต้องไปกู้นอกระบบ ดังนั้นคือใครโทรมาให้โอนเงินอย่าโอน ใครชวนให้เปิดบัญชี อย่าไปเปิดบัญชีให้ค่ะ ปิดท้ายด้วยภารกิจท่านนายกค่ะ วันจันทร์นี้นายกจะลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่สงขลาและพัทลุง ในส่วนของสงขลาจะไปติดตามโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ไปพัทลุงจะไปพบกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ มอบนโยบายแล้วก็ติดตามโครงการต่างๆ ที่จะยกระดับในการแก้ปัญหาและดูแลพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุด
จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับคลิปเสียงของท่านรองโฆษกรัฐบาลที่เรานำมาฝากกัน ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะว่าเราจะมีข้อมูลดีๆอะไรมาฝากกันขอบคุณค่ะ